แฟนคลับมานี่นี่
หยอกหยอกนะคุณแม่นะหยอกหยอกเล่นนะคุณแม่นะ
เอ้ยดูแฟนคลับดินี่น่ารักมากเลยมีไฟด้วยมีไฟด้วยเออ
ฮะ โอ้ยนี่แค่นี้ป้ายแค่นี้ยังเล็กของผมเนี่ยสุดยอด
ของมึงอะ
ป้ายโน่นเลยแม่งติดโฆษณาเลย
คนละป้ายแล้วที่หาย
แต่โฆษณาใครไม่รู้นะไม่เกี่ยวกับผม
เออ
นะก็ กับเพลงใหม่นะของน้องฟอร์มพวกฝากกันไปด้วย
เอาพูดไปก่อน
เนี่ยก็เลยลืมไปแล้ว เพลงอะไรนะฮะ อ๋อของของน้องซันแหมโอ้โหขอกราบขอประทานอภัยนะฮะนะฮะแหมประกาศผิดชื่อหน่อยเดียวโอ้โห ทวงกันหน้าดูทีเดียวเพลงอะไรนะคุณพี่เพลงใหม่ นั่นแน่ โอมเพียงอนันตปัจเชเยอปติเทเดดาอปัจเชยาอปติเท ไม่ใช่พี่หน่อยเชิญยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เพลงอะไรต้นเพลงของตาหน่อยเขา ที่ผามึงเอามาเล่น เออสุด
เออ
เอาเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลา
นะครับ
เออ
ช่วงนี้ข้างล่างพร้อมหรือยังขอเสียงดังๆโอ้ยเบาไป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 
โอ้ ย
ถ้าเบาถ้าเบาอย่างนี้ผมให้น้องซันขึ้นหรอก
เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน คุณต้น
ไงฮะ
ขอเสียงด้านนี้ก่อนดีกว่าขอเสียงด้านนี้ก่อน
ด้านนี้
อ่า
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
เดี๋ยวดูได้กับทางแฟนคลับเออเดี๋ยวดูทางแฟนคลับด้วยว่าจะดังไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวดูใน
เออ
เอฟ ซี แฟนคลับถ้าไม่ดังกูจะทำไก่
เออ
เค เอฟ ซี ให้หมด อย่าไปทอดให้เป็นไก่ เค เอฟ ซี เชียว
อ่ะ
แฟนคลับน้องซันพร้อมหรือยัง
โอ้โหเฮ้ยไอ้ชิบหาย
โอ้ยพอ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
นักดนตรีกูหนีไปหมดแล้ว
กูอยากรู้จริงๆเขาไม่แดกนกหวีดกันมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห
เขาเป็นแฟนคลับน้องซันเออมันต้องวีดว้าเสียงให้เต็มที่หน่อย
โอ้ สุดยอด เห็นเห็นวันนี้คืนนี้กรี๊ดอย่างนี้นะ
ทำไม
พรุ่งนี้เช้ากูว่าไปหาหมอเป็นแถวอะ
เพราะอะไร
ซื้อยาแก้เจ็บคอสิไอ้งามไส้
อ่ะ
กรี๊ดได้ขนาดนี้
อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาดีกว่า
ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องซัน
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้ได้พบกัน ตื่นจากฝันก็ขอแค่เจอหน้าเธอ โชคชะตาคงทำให้เราได้พบเจอ หลงละเมอถึงเธอแค่เพียงสบตา หากว่ามีเวทมนต์ดลหนึ่งใจนึก คงจะคือกลายมนต์ในเธอห่วงหา ให้คิดถึงเพียงแต่ฉันแม้ยามหลับตา ทุกเวลาไม่ยอมให้เธอเปลี่ยนใจได้ไหมจ๊ะ จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลง ให้เธอนั้นคง มันคงรักเพียงแต่ฉัน ก็เพราะฉันอยากจะมีเธอทุกวัน นานแค่ไหนไม่คิดจะตัดสัมพันธ์ ขอแค่เพียงได้มีเธออยู่ข้างฉัน อะไรก็ยอมหมดเพื่อรอยยิ้มนั้นของเธอมา ดังท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงไฟ หากจิตใจของฉันไม่มีเธอไว้ให้ยึดเหนี่ยวหนทางเดินคงเปลี่ยวเกินรับไว้ โลกจะหมุนจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน ไม่เปลี่ยนใจของฉันที่ยังคงรักและรออยู่ ขอให้รู้มีแต่เธอผู้เดียว สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับผม ขอเสียงน้องๆหน่อยได้ไหมครับ คนรักน้องซันมีไหมครับวันนี้ อ๋อยังมีนะ สวัสดีพี่น้องชาววัดแก้วทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ดีใจมากๆเลยครับ เอาเพลงใหม่มามอบให้กับทุกคนครับ จะเป่าให้รักเสกให้หลงนะครับผม เป่าให้รักเสกให้หลงครับ มา จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลง ให้เธอนั้นจง มันคงรักเพียงแต่ฉัน ก็เพราะฉันอยากจะมีเธอทุกวัน นานแค่ไหนไม่คิดจะตัดสัมพันธ์ ขอแค่เพียงได้มีเธออยู่ข้างฉัน อะไรก็ยอมหมดเพื่อรอยยิ้มนั้นของเธอขอบคุณมากครับ จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลง ให้เธอนั้นจง มั่นคงรักเพียง แต่ฉัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ